สวัสดีครับผม เบิ่งตีตอกบัดนี้ <laughs> ไม้ตัดมาเมื่อวาน ลนเมื่อคืนนี่ <laughs> ขางนะ เอาใส่เตา ใส่เตาขาง เฮ็ดแบบปิ้งปลา <laughs> แต่ว่าใช้วิธีนี้บ่อยากดีปานใด <laughs> มันฮ้อนแฮงโพด <laughs> จักหน่อยว่าเปลี่ยนเตาใหม่ เพราะว่าเตาขาดเด้ อันสังกะสีครอบเตามันก็ขาด เพราะว่าใช้วิธีขาง ใช้ถ่านขาง ไม้มันก็ขาวงามนะ ไม้มันก็ขาวงาม มันบ่คือลน คันลนมันดำเป็นจุดเป็นจุดไป <laughs> คือสิจิกดีอยู่ดอกเว้ย ไม้ใหม่นะ ไม้ตัดมาเมื่อวาน ตัดมาเอี่ยมเลย โอ้ เส้นมันกะงามอยู่ดอก มีความชื้นพอดี มันบ่ได้แช่น้ำนะ อันนั้น คันเอามาหลายมื้อแช่น้ำ แช่ไปแช่มาแช่หลง แช่หลายเทื่อหลายที จักบ่แล้วผุซ้ำบัดนี้ ผุแล้วก็ถิ่ม <laughs> โอ้ นี่ล่ะติวมัน ติวสำหรับก่อสับ มันก็งามตั๊วล่ะ ใส่ถ่านมันงาม ใส่ถ่านขาง ขางลนนะ เฮ็ดคือปิ้งปลานี่ มันหังเปลืองเตา <laughs> มันความร้อนสูงแฮง มันรับบ่ได้ จักหน่อยก็เตาแอวขาด เหล็กขาดนะ <laughs> นี่ มีดตอก ต้องเอามีดตอกแหนบนะ เหล็กแหนบ คันเหล็กแนวอื่นมันเหลาบ่ได้ พอสามเทื่อได้พี่น้อง หลุย <laughs> หลุย ต้องใช้เหล็กแหนบ เหล็กแหนบอย่างเดียว เฮ็ดตอกนี่ ซื้อมา 50 บาท นี่ดวงน้อยๆ นี่ 50 บาท เหล็กแหนบของแท้ ของปลอมใช้บ่ได้ ของปลอมใช้บ่ได้ ใช้ได้แต่ของแท้เท่านั้น ของปลอมใช้บ่ได้เด็ดขาด นะ มันก็งามตัวเกลี้ยงไปลอยเลย นะ สีสันมันก็สม่ำเสมอดี โอ้ เข้าท่า เข้าท่า นี่ พี่ตัวนี้นี่มันสงสัยเริ่มถืกขี้กระบองดังไฟเด้อ บ่แม่นขี้กระบองดอก เอาหมากปาล์มดัง หมากปาล์มดังมัน สมัยคุมื้อนี่ใช้หมากปาล์ม เอาหมากดิบมาทุบโลด อย่าไปเห็นลำไร โอ้ บ่แม่น เอาหมากสุกทุบ บ่ต้องตากฟืน บ่ต้องตากแดดตากเดือด ทุบแล้วใส่ถุงโลด งัดมาจากแซงมัน ขวัญในหมูล่ำโลด ค้อนตอกตะปู ตีปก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  ใส่ถุงห้อยไว้ มันก็จูดติดคือเก่ามันนั่นล่ะ อย่าไปหาตากแดด บ่แม่นแนวสิตากแดด <laughs> เห็นแต่เขาดอกตากแดด ตากแดดเฮ็ดหยัง มันมัน มันมันอยู่แล้ว ไปตากแดดให้มันแห้ง มันจะแห้งจั่งใดเป็น <laughs> นี่งามสุดนี่ตัวนี้ อู้ ตัวนี้งามสุด นี่แหละ อันมันเป็นสีคังตัวนี้ มันเป็นสีคัง ดีกันล่ะวะ <laughs> มันมีคังนำ ต้องใส่ถุงมือนำนะ คันบ่ใส่ถุงมือมันก็บาด ปกติซื้อพลาสเตอร์มาติดหัวโป้มือได๋ ติดแต่ละเทื่อนี่ลงทุนคือกันได๋ ติดพลาสเตอร์ อาซั้นมือซอด มันบ่ไหว ซื้อหลายก็บ่ไหว ใส่ถุงเอา ลางเทื่อก็ใส่ถุงกาแฟสุบ สุบในโป้มือ <laughs> ตอนนี้ใส่ถุงข้างหนึ่ง ประหยัดเด้ ประหยัดพลาสเตอร์ แถวบ้านแถวนี่ เขาเฮ็ดหวดคู่หลังคาเฮือน เฮ็ดหลายหวดเด้พี่น้อง แบบหวดน้อยก็มี หวดน้อย หวดใหญ่ อู้ มีหลายรุ่นหลายแบบ แล้วแต่เพิ่นสิสั่งสิเฮ็ด ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดหวดใหญ่ตินี่ เพิ่นคร้านเฮ็ดหวดน้อย มันสานบ่เต็มมือเต็มหยังเพิ่นว่า เพิ่นลำหวดใหญ่ เฮ็ดหวดใหญ่เลย เฮ็ดหวดนึ่งข้าวหวดใหญ่ นี่มัน เอาเพิ่นเอาไว้หยังบุ ขัดหยังบุ นี่บ่ฮู้เด้อ <laughs> จิกเป็นเส้นเป็นเส้นนี่สำหรับอิหยังหนอ ขัดหวดนะ กำลังก่อขัดไว้ เอาไว้เป็นตันเป็นตัน <laughs> จักหน่อยก็เอาไปขาย อู้ หลายหน่วยเด้อพี่น้อง จูนพูนเลย เอิ้นว่าหวดลายสับ นี่ ติวมันแล้วมาก่อสับจั่งซี้นี่ เอามาก่อสับให้มันสวย <laughs> ต้องสับ สับหน่อย สับหลาย แล้วแต่เพิ่นสิสั่งสิเอา บางคนก็ว่าใส่หลายๆ บางคนก็ใส่น้อย แต่ส่วนมากนี่เด้ ลายแยกๆ นี่ แบบนี้มันก็งาม มันจะเอาลายแนวนี้บ่ <laughs> ลายแนวนี้ก็ลายแบบหนึ่ง <laughs> ลายแบบนี้ก็มี นี่ นี่ลายแบบนี้ มักอยู่บ่ <laughs> งามบ่ <laughs> นี่ก็ลายแบบนี้ นี่ละ โดยมากเขาว่ามันงามลายแนวนี้ <laughs> อู้ เข้าท่า เข้าท่าพี่น้องเอ้ย อาชีพหวด แถวนี้มีแต่สานหวดทั้งนั้นละ สานหวด เฮ็ดหวด เฮ็ดหวด ขายหวด <laughs> ต่อกองเป็นโพนพี่น้อง จักหน่อยก็เอาไปก่อ <laughs> อู้ หลายๆ หวดกระเด็น กำลังก่อตัวนี้ จีกบ่จัก นี่ละ จีกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอาหัวปลาตีนคีบไว้ ฉีก โอกาสหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง <laughs> จบแค่นี้ สวัสดีครับ โชคดีทุกคน <laughs> อยู่ดีมีแฮง ขอบคุณครับผม